สวัสดีครับ วันนี้มาพบปะกันนะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋ากันนะครับ หลังจากที่เงียบหายไปพอสมควร ตอนนี้ก็เสียงกลับมาก็น่าจะเป็น เก้าสิบ นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ละ ตอนนี้ก็จะเร่งนะ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันบ่อยครั้งยิ่งขึ้น อย่าลืมช่วยกดติดตามกันด้วยกันละกันนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนสั้นๆ เกี่ยวกับฟิเจอร์ใหม่ของ Gemini สาม Pro ซึ่งตอนนี้ถือว่า เชื่อว่าทุกคนคงหันมาใช้ตัว Gemini กันเยอะแยะมากมายนะ จนปล่อยวาง ตัวอื่นไปได้แล้วล่ะนะครับ ทีนี้มาดูนะมีอะไรใหม่ของ Gemini สาม Pro หลังจากที่สร้างภาพสร้างอินโฟกราฟิกสร้างภาพสวยๆ ให้เราเยอะแยะรวมทั้งวิดีโอด้วย เรามาดูตัวใหม่กันนะครับ ผมเข้าไปที่ Google search หาคำว่า Gemini เนาะ อ่าตัว Gemini ตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะใครที่ยังไม่ได้ใช้ สมัคร นะ Gemini Pro นะครับ ฟรีหนึ่งปีก็รีบสมัครเสียหมดเขตวันที่เก้าธันวาคมครับ อ่าเราคลิกเข้าไปที่ Google Gemini อ่าเข้าสู่ระบบ คลิก Gmail ที่เราต้องการครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไป อ่าเดี๋ยวคอยดูนะ ท่านจะเห็นอะไรที่ โอ้ย ไม่น่าเชื่อเลย นี่สังเกตเห็นไหมครับว่ามีอะไรที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเรา นี่ตัวนี้นะครับ ปกติจะไม่มีตัวนี้จะมีแค่แบบนี้เลย ขึ้นมาแบบนี้เลยเนาะแต่ณตอนนี้มีตัวนี้ขึ้นมาแล้ว มีรูปภาพที่เราเพิ่งทำไว้ นะครับ มีรูปภาพที่เราเราสามารถคลิกเข้าไปดูได้ นะอ่าสามารถคลิกเข้าไปดู พร้อมไปดูอะไรได้ว่าเราทำอะไรไปบ้าง แล้วก็ตรงนี้ดูนะ ถ้าเราคลิกข้อมูลของฉัน คลิกที่ลูกศรตรงนี้ปุ๊บ โอ้โห เห็นไหมครับ รูปที่เราทำไว้จะเป็นบันทึกให้เสร็จเรียบร้อยเลย ปกติเราจะต้องมาคลิกดูใช่ไหม แต่ตอนนี้เขารวบรวมเหมือนกับเป็นรีเจนนะ นะครับ ที่เป็น เหมือนกับ Photoshop เป็นกับโปรแกรมอื่นที่เขาเก็บภาพที่เราทำไว้ เก็บงานที่เราทำไว้ โอ้เห็นไหมครับ โอ้โห เห็นไหม แล้วเราก็สามารถคลิกเข้าไปดูเส้น เราคลิกเข้าไปดูเนาะ ก็ยังมีพร้อมให้เราอยู่ เห็นไหมเราไม่ต้องไปค้นหาเลย เราจะดาวน์โหลดไปใช้หรือไปแก้พร้อมของเราก็ได้ นะครับ ตัวนี้ถือว่าสุดยอดมากๆ โอ้ถึงว่าทำไม Gemini เข้ามายึดครองใจคนใช้ AI ได้มากมายขนาดนี้ รวมถึงตัวผมเองด้วย และก็เชื่อว่าทุกท่านที่ ชอบสไตล์กราฟิกนะ ก็หันมาใช้ Gemini สาม Pro นี้ อย่าลืมสมัครใช้นะครับ หมดเขตวันที่ เก้า ธันวานี้แล้ว อ่า เป็นไงครับ อันนี้เซิร์ฟเซิร์ฟก่อนหลังจากที่เสียงกลับมาแล้ว ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันเสมอมานะครับ โอเคครับ คลิปนี้เซิร์ฟเซิร์ฟเดี๋ยวจะลุยออกมาทีละคลิปทีละคลิปออกมา ให้ความรู้กับทุกท่านอย่างเต็มที่เลยนะครับ โอเค คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ